إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون قال الله تعالى في كتابه العزيز يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون وقال تعالى يا أيها الناس اتقوا ربكم واخشوا يوما لا يجزي والد عن ولده ولا مولود هو جاز عن والده شيئا إن وعد الله حق فلا تغرنكم الحياة الدنيا ولا يغرنكم بالله الغرور أما بعد فيا أيها المؤمنون أوصيكم ونفسي بتقوى الله ขอความสันติสุขความเมตตาปราณีจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาประสบแด่พี่น้องทุกท่านที่มาร่วมละหมาดจุมอะห์ณที่แห่งนี้ ด้วยความอิคลาสด้วยความบริสุทธิ์ใจด้วยการหวังความพึงพอพระทัยจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาแน่นอนพี่น้อง เราเองในฐานะมุมินผู้ศรัทธาต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาปัญญาชนผู้ซึ่งที่เคารพภักดีต่ออัลลอฮฺเพียงผู้เดียว เราเองจะต้องเตือนกันย้ำเตือนกันให้รู้เสมอว่าเราจะต้องเกรงกลัวและยำเกรงต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาในการดำเนินชีวิตของเราในทุกๆเวลาในทุกๆสถานการณ์ในทุกๆรูปแบบในการดำเนินชีวิต และเราเองจะต้องเตือนกันให้รู้ว่าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลากำลังมองดูเรากำลังจับจ้องดูทุกพฤติกรรมทุกคำพูดของเราทุกๆคนที่เรากระทำไว้บนหน้าดุนยานี้และแน่นอนเราเองทุกคนก็จะต้องกลับไปหาอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาในอาคิเราะห์นั่นเอง ซึ่งในวันนั้นไม่มีสิ่งใดไม่มีสายสัมพันธ์ใดแม้กระทั่งครอบครัวลูกหลานพ่อแม่พี่น้องก็ไม่สามารถที่จะช่วยเหลือกันได้นอกจากสิ่งที่พวกเขาเหล่านั้นได้ขวนขวายกันไว้ ดังอายะห์อัลกุรอานที่เราได้อ่านไปให้กับพี่น้องได้รับฟังเมื่อสักครู่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลากล่าวว่ายาอัยยูฮันนาสุตตะกูร็อบบะกุมโอ้มนุษย์ทั้งหลาย จงยำเกรงต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอัลลอฮฺบอกให้เราทุกคนยำเกรงต่อพระองค์วัคชาเยามันลายัจซีวาลิดุนอัลวาลาดิ และจงเกรงกลัวต่อวันวันหนึ่ง ซึ่งวันวันนั้นเนี่ยบิดาหรือว่าพ่อเนี่ยก็ไม่สามารถที่จะช่วยเหลือลูกของเขาได้วะลาเมาลูดุนฮุวะญาซินอันวาลิดิฮิชัยอาและลูกก็ไม่สามารถที่จะให้การช่วยเหลือพ่อของเขาได้แต่อย่างใดซึ่งวันวันนั้นคือวันกิยามะห์อินนะวะดัลลอฮิฮักอัลลอฮ์กล่าวต่อว่าและแท้จริงสัญญาของอัลลอฮ์เนี่ยมันคือสัญญาที่มันจะเกิดขึ้นจริง ไม่มีสัญญาของบุคคลใดที่จะเป็นจริงยิ่งไปกว่าสัญญาของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาสิ่งใดที่อัลลอฮ์บอกว่าถ้าเราทำแล้วจะได้สิ่งที่ดีแน่นอนในวันกิยามะห์สิ่งเหล่านั้นก็จะเกิดขึ้นสิ่งใดก็ตามที่อัลลอฮ์บอกทำแล้วจะเกิดผลไม่ดีแน่นอนมันก็จะเป็นไปตามที่อัลลอฮ์สัญญาไว้ฟะลาตะกุรอนนะกุมุลฮายาตุดดุนยาแล้วอัลลอฮ์เตือนเราไว้ในท้ายอายะห์ว่าดังนั้นเนี่ย สู่เจ้าทั้งหลายอย่าให้ดุนยาเนี่ยชีวิตการดำเนินชีวิตของสู่เจ้าทั้งหลายในดุนยาเนี่ยมันมาล่อลวงสู่เจ้าทั้งหลายวะลายะกุรอนนะกุมบิลลาฮินกอรูรและอย่าให้จอมล่อลวงก็คือชัยฏอน เหล่านั้นเนี่ยได้มาล่อลวงสู่เจ้าทั้งหลายอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาคือผู้สร้างเราทุกคน และคือผู้สร้างดุนยานี้และผู้สร้างชัยฏอนผู้สร้างทุกสิ่งทุกอย่างฉะนั้นเมื่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาคือผู้สร้างสิ่งเหล่านั้นทั้งหมดแม้กระทั่งตัวเราเองเนี่ยพระองค์คือผู้ที่รู้ดีที่สุดว่าชีวิตของเราจะทำอย่างไรล่ะถึงจะได้รับความสำเร็จและอัลลอฮ์ก็เตือนไว้แล้วว่าเมื่อพระองค์สร้างเรามาอยู่บนดุนยานี้ ให้เรามีชีวิตอยู่บนดุนยานี้ตามที่เราต้องการแต่มันมีรูปแบบมีกรอบของศาสนาที่เราจะต้องระมัดระวังว่าเราจะห้ามออกจากกรอบเหล่านั้นและอย่าให้ชีวิตในดุนยาที่พวกเราขวนขวายทุ่มเทเนี่ยมันมาล่อลวงเราให้คิดว่าดุนยานี้เนี่ยเราจะอยู่กันตลอดกาลและเช่นเดียวกันก็อย่าให้ศัตรูของผู้ศรัทธาทุกคนนั่นคือบรรดาชัยฏอนเนี่ยมันมาสร้างแผนการขึ้นมาในหัวใจของเรากระซิบกระซาบจนทำให้เราคล้อยตามมันในแผนการต่างๆเหล่านั้นนี่คือสิ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเตือนบ่าวผู้ศรัทธาเพื่อหวังให้พวกเขาเหล่านั้นเนี่ยได้รับความพึงพอพระทัยจากพระองค์ แน่นอนพี่น้อง เราเองในวันนี้เนี่ย เรามาอยู่ในวันที่27ธันวาคมซึ่งเรากำลังที่จะก้าวเข้าไปสู่ปีต่อไป เราเองรู้ดีพี่น้องเราฟังกันในทุกๆปีหรือว่าช่วงเวลานี้เนี่ยก็จะมีเรื่องราวของการบรรยายศาสนาเนี่ยในหลากหลายพื้นที่ให้เราได้รู้ว่าวันที่ผ่านมา2วันที่ผ่านมา25ธันวาเป็นวันของต่างศาสนิกหรืออีกไม่กี่วันข้างหน้าก็จะเป็นวันของต่างศาสนิกเช่นเดียวกันที่พวกเขาจะจัดสิ่งที่รื่นเริงเทศกาลต่างๆของพวกเขาเรารู้ดีว่าสิ่งต่างๆเหล่านี้มุสลิมเราเนี่ยผู้ศรัทธาต่ออัลลอฮ์เนี่ยต้องยำเกรงต่ออัลลอฮ์ไม่สามารถที่จะเข้าไปมีส่วนร่วมไม่ว่าจะทางใดก็ตามในสิ่งต่างๆเหล่านั้นเพราะอัลลอฮ์กล่าวในอัลกุรอานท่านนบีบอกไว้มากมายละกุมดีนูกุมวะลียดีนศาสนาของสู่เจ้าของพวกท่านทั้งหลายเหล่านั้นเนี่ยก็คือศาสนาของพวกเขา วะลียดีนศาสนาของฉันคือศาสนาของเราทุกคนอิสลามเนี่ยก็คือศาสนาที่เราจะต้องยืนหยัดอยู่บนศาสนาของเราไม่ว่าเราจะอยู่ในสถานะใดก็ตามจุดยืนคือสิ่งที่สำคัญสำหรับบรรดาผู้ศรัทธาวันนี้เนี่ยเราไม่ต้องไปเป่าประกาศให้รู้ว่าฉันเนี่ยไม่เข้าไปยุ่งเกี่ยวฉันไม่ต้องไปยืนพูดที่บริษัทหรือว่าที่ทำงานของฉันว่าฉันจะไม่เกี่ยวกับคริสต์มาสฉันจะไม่เกี่ยวกับปีใหม่แต่ถ้าเมื่อใดก็ตามที่มีใครมาชักชวนมาชวนเราไปสู่สิ่งต่างๆเหล่านั้นเราจะต้องแสดงจุดยืนให้รู้ว่าจุดยืนของบรรดาผู้ศรัทธาที่มีต่ออัลลอฮ์เนี่ยมันจะต้องเป็นเช่นไรแต่เราไม่ต้องกลัวสิ่งอื่นใดเพราะแน่นอนว่าอินนาวะอัดัลลอฮิฮักสัญญาของอัลลอฮ์จะเป็นจริงเสมออัลลอฮ์บอกว่าถ้าเราทำตามพระองค์เราจะได้รับความสำเร็จนี่คือสิ่งที่เป็นเป้าหมายและเป็นจุดยืนที่ผู้ศรัทธาทุกคนจะต้องทำให้ได้ และแน่นอนพี่น้องในคุตบะห์วันนี้เนี่ย เราเองอยากที่จะหยิบยกสิ่งหนึ่งมาเป็นข้อเตือนใจให้กับเราทุกคนนั่นก็คือเรื่องราวที่มีความสำคัญกับชีวิตทุกๆคนนั่นคืออัลวักหรือว่าเวลานั่นเอง เราเองเนี่ยพี่น้องรู้ดีว่า1ปีที่ผ่านมาเนี่ย หรือว่าก่อนหน้านี้ไม่ว่าจะกี่ปีก็ตามตามอายุขัยของแต่ละคนเนี่ยพี่น้องเรารู้ดีว่าเราเองดำเนินชีวิตไปในรูปแบบไหน บางคนหมกมุ่นอยู่กับเรื่องราวหนึ่งบางคนหมกมุ่นอยู่กับเรื่องราวหนึ่ง แต่ถ้าเคยถามตัวของเราบ้างหรือเปล่าพี่น้องว่าเวลาจะผ่านพ้นไป1ปีแล้วเนี่ยอิสลามของเราไม่ได้สอนให้เราไปยุ่งเกี่ยวกับเทศกาลหรือว่าจัดอะไรขึ้นมาให้เป็นพิเศษว่านั่นคือรูปแบบที่เราจะต้องข้ามไปสู่ปีใหม่แต่อิสลามสอนให้เราได้รู้ว่าทุกวันเวลาที่มันจะผ่านไปเนี่ยเราได้บทเรียนสิ่งใดจากมัน เราเองในวันเวลาที่ผ่านมาเนี่ยเราทำสิ่งใดในรูปแบบหนทางของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอย่างคุ้มค่ากับเวลาที่อัลลอฮฺให้หรือเปล่า หรือว่าวันนี้เนี่ยเราคิดว่าชีวิตที่เราอยู่บนดุนยาเนี่ยมันคือช่วงเวลาที่ unlimit ไม่มีขอบเขตจำกัด ไม่มีวันเวลาที่จะมีสิ้นสุดเปล่าเลยพี่น้องวันเวลาที่มีในดุนยามันมีเวลาจำกัดเราทุกคนมีอายุขัยมีอาจารย์ที่ชัดเจนที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลากำหนดไว้ซึ่งเราไม่มีใครรู้ว่าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลากำหนดให้กับเราไว้เช่นไรฉะนั้นเนี่ยพี่น้องช่วงได้ท้ายปีแบบนี้เนี่ยสิ่งที่สำคัญที่มันจะสามารถสะกิดหัวใจของบรรดาผู้ศรัทธาได้เนี่ย และเช่นเดียวกันในทุกช่วงเวลาในชีวิตของเราเนี่ยไม่มีสิ่งใดจะสำคัญและสามารถสะกิดหัวใจของผู้ศรัทธาได้นอกจากดำรัสของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอย่างแน่นอนวันนี้เนี่ยต่อให้คนที่พูดในเรื่องราวของศาสนาให้กับพี่น้องฟังหรือว่าพี่น้องจะศึกษาเรียนรู้คำพูดของใครก็ตามเนี่ย สิ่งเหล่านั้นไม่สามารถสะกิดหัวใจของเราได้ดีไปกว่าสิ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวบอกกับเราไว้อย่างแน่นอน อัลลอฮฺกล่าวว่าอย่างไรพี่น้องกุลลุนัฟซินซาอิกอตุลเมาต์ทุกๆชีวิตต้องลิ้มรสกับความตาย แล้วอัลลอฮฺกล่าวอีกมากมายอีกอายะหนึ่งอัลลอฮฺกล่าวว่าวัตตะกูเยามันตุรญะอูนะฟีฮิอิลัลลอฮ์สู่เจ้าทั้งหลายเนี่ยจงยำเกรงต่ออัลลอฮ์จงยำเกรงถึงวันวันหนึ่งเนี่ยที่จะต้องถูกกลับไปหาอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาซุมมะตุวัฟฟากุลลุนัฟซิมมากะซะบัตวะฮุมลายุซลามูน และทุกๆชีวิตเนี่ยก็จะได้รับสิ่งที่พวกเขาขวนขวายไว้อย่างครบถ้วนสมบูรณ์ โดยที่ไม่ถูกอาธรรมใดๆเลยจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ฉะนั้นสิ่งใดก็ตามที่เราขวนขวายไว้จะเล็กจะน้อยในวันนี้เนี่ยพี่น้องถ้ามันเป็นเรื่องราวของดุนยามันก็จบเพียงแค่ดุนยาแต่ถ้าสิ่งใดก็ตามที่เราขวนขวายทุ่มเทเพื่ออาคิเราะห์เพื่อความพอพระทัยจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยซุมมะตุวัฟฟากุลลุนัฟซิมมากะซะบัตอัลลอฮ์บอกว่าพระองค์จะให้เราอย่างครบถ้วนสมบูรณ์วะฮุมลายุซลามูนโดยที่ไม่ถูกอาธรรมใดๆจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ถามว่าแน่นอนพี่น้อง เพียงแค่สองอายะห์ตรงนี้เนี่ยถ้าเราเป็นผู้ที่ศรัทธาต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาอย่างมั่นคงเนี่ย เราจะรู้ดีพี่น้อง เราอาจจะผ่านความผิดพลาดมามากมายในรอบปีที่ผ่านมาแต่เราจะรู้ดีว่าเพียงแค่2อายะนี้เนี่ยมันจะเตือนให้เราได้รู้ว่าสิ่งที่เราเคยทุ่มเทไปบนดุนยามันมีอะไรบ้างนะพี่น้องลองกลับไปมองดูว่า1ปีที่ผ่านมา12เดือนกี่สัปดาห์ที่ผ่านมากี่วันที่ผ่านมาเนี่ยเราทุ่มเทกับเรื่องอะไรบ้าง หลักๆในชีวิตของเราเนี่ยเราทุ่มเทอยู่กับเรื่องอะไรถ้าวันที่ผ่านมาเราทุ่มเทกับเรื่องราว ครอบครัวลูกหลานทรัพย์สินเงินทองสุขภาพร่างกายโดยที่สิ่งเหล่านั้นเนี่ยมันไม่ได้นำพาเราให้ใกล้ชิดต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยแสดงว่าเรากำลังขาดทุนในเวลาที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ให้กับเรา อัลลอฮฺกล่าวว่าอย่างไรวัลอัศร ขอสาบานต่อกาลเวลา อินนันอินซานะลาฟีคุสรแท้จริงมนุษย์เนี่ยอยู่ในความขาดทุน อัลลอฮฺสาบานต่อกาลเวลาและให้บอกให้เราได้รู้ว่ามนุษย์อยู่ในความขาดทุนถ้าเขาใช้เวลาเหล่านั้นเนี่ยไปในหนทางที่ไม่ใช่หลักการของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาไปในรูปแบบที่มันไม่ได้รับประโยชน์หรือผลบุญใดๆเพิ่มเติมจากการดำเนินชีวิตที่ผ่านมาฉะนั้นเราต้องถามตัวเองพี่น้อง จากอายะที่ผ่านมาเมื่อสักครู่เนี่ยเราต้องถามตัวเองว่า เราเองกำลังคิดว่าชีวิตที่เราผ่านมาแล้วเนี่ย มันจะยาวไปอีกเท่าไหร่เรากำลังคิดว่าชีวิตที่ผ่านมาที่เราทุ่มเทมาเนี่ยมันจะยืดยาวไปอีกสักกี่ปี ต้องถามตัวเองในสิ่งเหล่านี้ต้องทบทวนในตัวเองในสิ่งเหล่านี้ว่าปีที่ผ่านมาเราเป็นเช่นไรและปีต่อไปเราจะปรับปรุงตัวเองหรือว่าเราจะยังยืนอยู่จุดเดิม นี่คือสิ่งที่สำคัญที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้เตือนเราไว้ และแน่นอนพี่น้อง อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็บอกไว้ถึงเรื่องราวของชีวิตในโลกนี้เนี่ยอย่างมากมายให้รู้ว่าชีวิตในโลกนี้เนี่ยมันเป็นชีวิตที่มันไม่จีรังยั่งยืน บอกให้เราได้รู้ถึงอุทาหรณ์บทเรียนของคนในรุ่นก่อนๆในอดีตที่ผ่านมาเนี่ยว่าบุคคลเหล่านั้นพยายามทุ่มเทกับดุนยาสุดท้ายแล้วเนี่ยดุนยาเหล่านั้นมันก็จากเขาไปหรือไม่เขาก็จากจากดุนยาไปสิ่งที่เขาสะสมมามีอยู่สองทาง หนึ่งคือมันจากเขาไปก่อนหรือไม่ก็เขาจากมันไปก่อนมีเพียงแค่เท่านี้พี่น้องเป็นบทเรียนที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้บอกเราไว้ในอัลกุรอานอัลลอฮฺบอกว่ามัลฮายาตุดดุนยาอิลลาละอิบุนวะละ ชีวิตในดุนยาเนี่ยมันไม่มีอื่นใด นอกจากการละเล่น และการเพลิดเพลินไปเท่านั้นวะลัดดารุลอาคิเราะตุค็อยรุลลิลลซีนยัตตะกูน อิอ์ละมูอันนะมัลฮายาตุดดุนยาละอิบูวะละอัลลอฮฺบอกอัฟลาตะกิลูนและชีวิตในอาคิเราะห์เนี่ย มันดีกว่า สำหรับบรรดาผู้ที่ยำเกรงต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาหรืออีกอายะหนึ่งอัลลอฮฺบอกว่าอิอ์ละมูจงรู้เถิด อันนะมัลฮายาตุดดุนยาชีวิตในดุนยาเนี่ยละอิบุนมันคือการละเล่นวะละฮวุนคือความเพลิดเพลินวะซีนะ คือเครื่องประดับต่างๆวะตะฟาคุรุนบัยนะกุมและมันคือการโอ้อวดกัน สร้างสิ่งนี้มีสิ่งนั้นเพื่อโอ้อวดกัน วะตะกาซุรุนฟิลอัมวานและมันคือการสะสมทรัพย์สมบัติแข่งขันกัน วัลเอาลาดสะสมลูกหลานกะมาซะลิกอยซิลอาจบัลกุฟฟารนบาตุฮูซุมมะยะฮีจุฟะตะราฮูมุสฟัรรอนซุมมะยะกูนุฮุตอมา แล้วอัลลอฮ์บอกว่าสิ่งเหล่านั้นทั้งหมดเนี่ยที่เราขวนขวายทุ่มเทสะสมกันเนี่ยพี่น้องอัลลอฮ์บอกว่าสิ่งเหล่านั้นในดุนยาเนี่ยมันเปรียบเสมือนกับเม็ดฝนที่มันตกลงมา เม็ดฝนที่มันตกลงมามันทำให้ชาวเกษตรกรรมต่างๆที่ปลูกพืชผักผลไม้เนี่ยทำให้พืชผักผลไม้ที่เขาปลูกเนี่ยมันเจริญเติบโตงอกงามขึ้นมา และเมื่อมันงอกงามขึ้นมาแล้วเนี่ยผ่านช่วงเวลาหนึ่งไปมันก็จะแห้งเหี่ยวกลายเป็นสีเหลืองและหลังจากนั้นมันก็จะปลิวว่อนไปในสายลมไม่ได้มีคุณค่าใดๆเลยจากสิ่งต่างๆเหล่านั้นสิ่งเหล่านี้เนี่ยอัลลอฮ์กำลังเปรียบเทียบให้เราได้รู้ว่าชีวิตในดุนยาเนี่ยเราทุ่มเทกันมา10 20 30 ปีหรือว่าอาจจะมากกว่านั้นเนี่ยพี่น้อง ทุ่มเทกันเพื่ออะไรพี่น้อง ถ้าทุ่มเทในสิ่งเหล่านั้นไม่ได้รับผลบุญเพื่ออาคิเราะห์เนี่ย สิ่งเหล่านั้นที่เราทุ่มเทไปมันก็เหมือนกับต้นไม้ผลไม้รากไม้ที่อัลลอฮ์บอกว่ามันจะแห้งเหี่ยวแล้วก็ปลิวไปกับสายลมที่ไม่ได้มีคุณค่าและผลประโยชน์ใดๆที่เราจะเก็บเกี่ยวไปสู่อาคิเราะห์นั่นเองพี่น้อง ฉะนั้นในวันนี้เนี่ยพี่น้อง สิ่งที่เราได้รับฟังตรงนี้เนี่ย มันทำให้เราได้รู้ว่าชีวิตของเราเนี่ยพี่น้อง ไม่ว่าวันข้างหน้าเราจะเหลือสักกี่วันก็ตามจะเหลือสักกี่เดือนกี่ปีก็ตามเนี่ยเราจะต้องรู้ว่าหัวใจของเราผู้ศรัทธาเนี่ยมันจะต้องไม่วางไว้กับเรื่องราวของดุนยาจนมากเกินไป แน่นอนดุนยาล้อให้เราขวนขวายอย่างเต็มที่ แต่สุดท้ายแล้วเนี่ยสิ่งที่เราขวนขวายในดุนยาเหล่านั้นเนี่ยมันจะต้องพาไปสู่อาคิเราะห์ ไม่ใช่ว่าวันนี้ที่เราขวนขวายในดุนยาแล้วเนี่ยเราจะขวนขวายเพื่อให้รู้ว่าดุนยามันจะอยู่กันอย่างยาวนานเปล่าเลยพี่น้องถ้าผู้ศรัทธาคิดเช่นนั้นเนี่ยจะอยู่ในความขาดทุนอย่างแน่นอน มาดูสิ่งที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกเรานะพี่น้องท่านนบีบอกว่ามาลีลิดดุนยาฉันเนี่ยไม่ได้ต้องการสิ่งใดเลยจากดุนยา มาอานะฟิดดุนยาอิลลากะรอกิบินอิสตะซัลละตะฮตะชะญะเราะห์นบีบอก ตัวของฉันเองกับดุนยาเนี่ยไม่ได้มีอื่นใดเลยนอกจากคนที่เดินทางมาแล้วก็ไปหลบใต้ร่มเงาของต้นไม้ต้นหนึ่ง ซุมมารอฮะแล้วก็พักอยู่ชั่วครู่หนึ่ง วะตะรอกะฮาหลังจากนั้นเนี่ยฉันก็เดินจากไป ฉันก็ทิ้งต้นไม้ต้นนั้นไปพี่น้องนบีเปรียบให้เห็นว่าดุนยาที่เราอยู่ตรงนี้เนี่ยมันเหมือนกับการที่เรามาหลบร่นใต้ร่มเงาต้นไม้ต้นหนึ่ง ถามว่าคนที่มาหลบใต้ร่มเงาต้นไม้ต้นนั้นเนี่ยพี่น้อง เขาจะพกอะไรมามากมายล่ะเขาจะยกทรัพย์สินเขาจะยกเงินทอง ยกสิ่งที่พวกเขาขวนขวายมาเนี่ยทุ่มเทกันอย่างมากมายหรือเปล่าพี่น้องเปล่าเลยคนที่เดินทางมาเนี่ยเขาก็จะเตรียมมาเฉพาะสิ่งที่ตัวเองจะนำพาตัวเองไปสู่เป้าหมายที่เขาต้องการได้ และนบีบอกเราไม่ได้อยู่นานด้วยซุมมารอฮะพักผ่อนสักครู่หนึ่งวะตะรอกะฮะและเราก็จะจากมันไป ถามว่าในวันนี้เนี่ยพี่น้องมีใครบ้างหรือเปล่าที่เราเห็นเนี่ยที่เขาจะอยู่ในดุนยายาวนาน ที่เขาจะอยู่ในดุนยาจนไม่มีจุดจบในชีวิต แม้ว่าจะมีชื่อเสียงกิตติยศยศถาบรรดาศักดิ์เพียงใดก็ตามเนี่ยก็ไม่มีใครที่จะอยู่ได้ยาวนาน ตามกำหนดของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ฉะนั้นเนี่ยพี่น้อง เราเองในฐานะบ่าวของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ย หากว่าเราใช้ชีวิตในดุนยาเนี่ยเปรียบเสมือนกับคนที่ ไม่ได้เดินทางเนี่ยพี่น้องเราเปรียบเสมือนกับคนที่เราจะ ตั้งหลักปักฐานอยู่กับดุนยาเนี่ยแน่นอนพี่น้องเราก็จะลุ่มหลงเราก็จะเพลิดเพลินเราก็จะสะสมสิ่งต่างๆมากมาย อย่างแน่นอนพี่น้องโดยที่เราเองก็จะไม่ได้ใช้สิ่งเหล่านั้นเนี่ยเพื่อที่จะทำให้อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาพอใจอย่างแน่นอน ด้วยเหตุนี้เนี่ยพี่น้อง วันเวลาที่มันผ่านมาทั้งหมดเนี่ย ในหนึ่งปีหรือว่าอาจจะมากกว่านั้นที่ผ่านมาในชีวิตของเราเนี่ยพี่ มันจะต้องทำให้เราได้เรียนรู้ ว่าชีวิตของเราเนี่ย มันคือชีวิตที่มันมีคุณค่ามากกว่านั้นเวลาที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้ทุกคนมาเนี่ยในวันวันหนึ่งเนี่ยมันเท่ากัน เราจะต้องให้วันเวลาของเราเหล่านั้นเนี่ยมันมีคุณค่าในการดำเนินชีวิตของเราเนี่ยให้มากขึ้นกว่าเดิมในวันที่เหลือที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาประทานมาให้ เพราะวันเวลาที่มันผ่านไปเนี่ยเรารู้ดี ว่ามันไม่มีทางที่เราเองจะหยุดมันได้ มันเดินไปมันก็เดินไปเรื่อยๆไม่มีทางที่เราจะหยุดแล้วบอกให้เวลาหยุดก่อนนะฉันพร้อมทำความดีเมื่อไหร่เนี่ยค่อยเดินต่อไป หรือว่าไม่มีทางที่เราบอกให้เวลามันหยุดและเราจะสามารถหวนกลับไปแก้ไขปรับปรุงในสิ่งที่มันผ่านมาเราไม่มีทางทำในสิ่งเหล่านั้นได้ เพราะอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะให้มันหมุนเวียนเปลี่ยนผ่านไปเรื่อยๆ อัลลอฮฺกล่าวนะพี่น้องฮุวัลลซีญะอะลัลไลลวันนะฮารคิลฟะตันลิมันอารอดะอัยยัซซักกะรเอาอารอดะชุกูรอ อัลลอฮฺกล่าวว่าและพระองค์เนี่ยคือผู้ที่สร้างกลางคืนและกลางวันมา และทำให้มันหมุนเวียนเปลี่ยนผ่านกันไปลิมันอารอดะอัยยัซซักกะรอสร้างสิ่งเหล่านี้มาเพื่ออะไร เพื่อให้บุคคลที่เขาต้องการที่จะ ใคร่ครวญนึกถึงอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาและบุคคลที่เขาต้องการขอบคุณต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ประโยชน์กับสิ่งเหล่านั้น แต่ถ้าวันนี้เราไม่ใคร่ครวญเราไม่ได้นึกถึงอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเวลาผ่านไปสักเท่าไหร่เนี่ยเราก็ไม่ได้รับประโยชน์จากบทเรียนเหล่านั้นแต่ถ้าเราเป็นบุคคลที่ใคร่ครวญเราจะใช้เวลาที่ผ่านมาเนี่ยเป็นบทเรียนให้กับชีวิตของเราเนี่ยให้มันดีขึ้นในหนทางของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอย่างแน่นอนพี่น้อง ฉะนั้นเนี่ยพี่น้อง สิ่งตรงนี้เนี่ยมันทำให้เราได้เรียนรู้และอยากที่จะตักเตือนกับช่วงวัยต่างๆในชีวิตของเราที่มันผ่านมา โดยเฉพาะพี่น้องบุคคลกลุ่มแรกที่เราควรจะเตือนเลย เมื่อเวลาของปีปีหนึ่งกำลังจะผ่านไปเนี่ยคือบุคคลที่อยู่ในช่วงท้ายของชีวิต ก็คืออายุ 60-70 ปีขึ้นไปเนี่ยพี่น้องเพราะท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้บอกว่าอุมมะห์ประชาชาติของท่านนบีในยุคนี้เนี่ยจะมีอายุ 60-70 ปีส่วนใหญ่ ส่วนน้อยเท่านั้นที่จะมีอายุเลยไปกว่านี้ฉะนั้นเนี่ยพี่น้องเมื่ออายุของอุมมะห์ประชาชาติมีเท่านี้เนี่ยพี่น้องมันจึงทำให้ได้รู้ว่าคนที่เขามีอายุถึงเท่านี้แล้ว60ขึ้นไปเนี่ย เขาจะต้องเป็นบุคคลที่เตรียมตัวอยู่เสมอเพื่อกลับไปหาอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาท่านนบีบอกให้เราได้รู้นะพี่น้องว่าอะซารัลลอฮุอิลาอิมริอิน อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยจะตัดข้อแก้ตัว อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะไม่รับข้อแก้ตัวสำหรับคนคนหนึ่งเนี่ยอัครอาจาละฮูที่อัลลอฮฺประวิงเวลาอาจันในชีวิตของเขาเนี่ยให้มันยืดยาวฮัตตาบัลละกะฮูซิตตีนะซะนะจนกระทั่งว่าเขาเองเนี่ยมีอายุไปถึง60ปี ท่านนบีบอกเมื่อคนคนหนึ่งอัลลอฮฺประวิงเวลาให้ไปถึง60ปีแล้วเนี่ย อัลลอฮฺจะไม่รับข้อแก้ตัวใดๆของเขา หมายถึงอะไรพี่น้องหมายถึงว่าช่วงเวลาที่เขา60ปีแล้วเนี่ยมันคือช่วงเวลาที่เขาผ่านร้อนผ่านหนาวรู้ว่าบทเรียนในชีวิตมันมีอะไรบ้างรู้ว่าเวลาที่ต้องศึกษาเรียนรู้เนี่ยมันมีเพียงพอสำหรับชีวิตเขาแล้วแต่ถ้าเขายังไม่ได้กลับเนื้อกลับตัวไม่ยังเปลี่ยนแปลงตัวเองเนี่ยข้อแก้ตัวต่างๆเหล่านั้นไม่สามารถกลับไปตอบอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ในอาคิเราะห์พี่น้อง เพราะอะไรพี่น้องเพราะคนในยุคอายุ60ปีขึ้นไปเนี่ย จะต้องเป็นช่วงเวลาที่เขาจะต้องสำรวจตน จะต้องเป็นเวลาที่เขาจะต้องตรวจสอบตัวเองจะต้องเป็นเวลาที่เขาจะต้องมุ่งมั่นอยู่กับอิบาดะห์ต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเรื่องราวดุนยาเนี่ยมันจะต้องเป็นเปอร์เซ็นต์อย่างน้อยมากในการดำเนินชีวิตของเขา เพราะเขารู้ดีว่าชีวิตของเขาเนี่ยพี่น้องที่มันผ่านมา60กว่าปีแล้วเนี่ย มันไม่มีทางที่จะย้อนกลับไปสู่สภาพเช่นเดิมได้เขาเคยมีร่างกายเช่นไรเขาเคยมีความสามารถในการทำสิ่งใดบ้างเนี่ยเขารู้ดีอยู่แล้วพี่น้องว่าสภาพของเขาเช่นนี้ไม่มีทางย้อนกลับไปได้ และเขาก็รู้ดีเช่นเดียวกันว่ามันเมื่อมันเป็นสภาพเช่นนี้แล้วเนี่ยสุดท้ายอีกไม่กี่วันข้างหน้าไม่กี่ปีข้างหน้าเนี่ยเขาจะต้องกลับไปหาอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ฉะนั้นนบีจึงบอกว่าอะซารัลลอฮ์ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะไม่รับข้อแก้ตัวของเขาถ้าเกิดว่าเขาไม่คิดที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเองในช่วงวัยเท่านั้นพี่น้อง นี่คือสิ่งที่เราเองเนี่ย จะต้องเตือนกันจะต้องย้ำเตือนกันพี่น้องกับบุคคลที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้เวลากับชีวิตเขาอย่างมายาวนานเพราะนบีบอกว่าคอยรุนนาสมนุษย์คนหนึ่งที่ดีที่สุดเนี่ยมันตอละอุมรุฮูวะฮาซุนะอามาลุ คือคนที่เขามีอายุยืดยาว และการงานของเขาก็ดีด้วย แต่คนที่ไม่ดีที่สุดนบีบอกมันตอละอุมรุฮูวะซาอามาลุ คือคนที่มีชีวิตยาวนาน แต่การงาน มีแต่การงานที่ไม่ดี วันอียาซุบิลละขออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาคุ้มครองเราทุกคนพี่น้องฉะนั้นเราเองเนี่ย ใครก็ตามเนี่ยพี่น้องที่มีอายุเช่นนี้เนี่ย60ขึ้นไปเนี่ยจะต้องเป็นช่วงเวลาที่เขาจะต้องมุ่งกลับไปหาอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลามากกว่าคนวัยอื่นๆพี่น้อง และเช่นเดียวกันคนวัยอื่นๆที่รองลงมาเนี่ยพี่น้อง ก็ไม่ใช่จะเป็นช่วงเวลาที่เราจะสามารถปล่อยปละละเลยได้เพราะอาจารย์ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาไม่ได้มาเฉพาะคนที่อายุมากๆเท่านั้นแต่ทุกช่วงวัยมีโอกาสในการกลับไปหาอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทั้งสิ้น อัลลอฮ์บอกไว้อีกอายะหนึ่งนะพี่น้องว่า อาวะลัมนุอัมมิรกุมมายะตะซักกะรุฟีฮิมันตะซักกะรอ อัลลอฮ์บอกว่าเราเองเนี่ยหมายถึงพระองค์เองเนี่ยไม่ได้ยืดอายุไขของสู่เจ้าทั้งหลายเนี่ย ให้มันยืดยาวเพื่อให้สู่เจ้าทั้งหลายได้ใคร่ครวญและได้รับบทเรียนจากสิ่งต่างๆเหล่านั้นดอกหรือ วะจาอะกุมุนนะซีร และพระองค์เองก็ให้มีข้อตักเตือนเนี่ยมายังสู่เจ้าทั้งหลาย ข้อตักเตือนตรงนี้เนี่ยที่อัลลอฮ์บอกว่ามายังสู่เจ้าทั้งหลายเนี่ยนักตัฟซีรอัลกุรอานอธิบายว่ามันคือ สีผมของเราเนี่ยพี่น้องที่มันเปลี่ยนไปจากสีดำกลายไปเป็นสีขาวนั่นคือสัญญาณหนึ่งที่ทำให้เราได้รู้ว่าเรากำลังก้าวเข้าสู่ช่วงวัยท้ายๆแล้วของชีวิต ตรงนี้เนี่ยพี่น้องมันไม่ได้เป็นการบ่งบอกว่าคนที่มีอายุ60ขึ้นไปเท่านั้น ถึงจะต้องถูกเตือนด้วยกับผมที่มันเปลี่ยนสี แต่คนที่มีอายุก้าวเข้าสู่ผมที่เปลี่ยนสีแล้วเนี่ย30ขึ้น40ขึ้นเนี่ยพี่น้อง ก็จะต้องเป็นช่วงวัยที่เขาจะต้องหวนกลับมาสู่หลักการของอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา เขาจะต้องรู้ว่าชีวิตของเขาเนี่ยมันผ่านเกินครึ่งหนึ่งแล้วในชีวิตบนดุนยานี้มันคือช่วงปลายในชีวิตนี้แล้ว เราเองเนี่ยจะปล่อยปละละเลยเวลาที่เหลือของเราเนี่ยไม่ได้อีกแล้ว นั่นคือสิ่งที่บรรดากลุ่มคนเหล่านี้เนี่ยจะต้องคิดเช่นเดียวกัน และเช่นเดียวกันพี่น้องคนอายุมากต้องคิดคนอายุวัยกลางคนต้องคิด และเช่นเดียวกันคนอายุต้นๆก็ต้องคิดเช่นเดียวกัน ว่าเขาเหล่านั้นเนี่ยมีสภาพร่างกายที่ดีงามเขาเหล่านั้นมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงมีวันเวลาที่มันอาจจะเหลือมากกว่าคนอื่นๆเขาเนี่ย เราจะต้องทำอย่างไรล่ะให้วันที่เหลือของเราเนี่ยเป็นวันที่เราจะได้รับการตอบแทนจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลามากขึ้นนั่นเอง ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกล่าวนะพี่น้องมาชับบะฮตุชชะบาบ อิหม่ามอะห์มัดพี่น้องรอฮิมะฮุลลอฮ์เนี่ยได้กล่าวว่ามาชับบะฮตุชชะบาบอิหม่ามอะห์มัดบอกว่า ฉันเนี่ย จะไม่สามารถเปรียบเทียบคนวัยรุ่นเนี่ย ด้วยกับสิ่งใดได้เลยอิลลาบิชัยอินนอกจากสิ่งสิ่งเดียวกานะฟีกอมมีฟะซะกอตอสิ่งสิ่งนั้นเนี่ยฉันเปรียบเทียบเสมือนกับสิ่งที่มันอยู่ในแขนเสื้อของฉันเนี่ย และเมื่อฉันวางแขนลงเนี่ยมันก็ตกลงตามไปด้วย อิหม่ามอะห์มัดเปรียบเทียบให้เราได้รู้ว่า วัยรุ่นสำหรับคนคนหนึ่งเนี่ยพี่น้อง ที่เราคิดว่ามันอยู่กับเรานานเหลือเกินเราจะทำสิ่งใดก็ได้จะเสเพจะทำสิ่งที่ฝ่าฝืนต่ออัลลอฮ์เพราะเรามีพละกำลังร่างกายแล้วเราคิดว่าวันเวลาที่เหลือเนี่ยเดี๋ยวเราค่อยกลับเนื้อกลับตัวก็ได้เนี่ยอิหม่ามอะห์มัดบอกเปล่าเลย วันเวลาในช่วงวัยรุ่นเนี่ยมันไม่ได้ยาวนานขนาดนั้น มันเปรียบเสมือนกับการที่เราเองเนี่ยวางของไว้ในแขนเสื้อหรือว่าวางไว้ที่แขนของเราเนี่ยพอเราเอาแขนลงเนี่ยมันก็ตกตามไปด้วย นั่นคือความรวดเร็วของวัยรุ่นที่มันผ่านพ้นชีวิตของบรรดาผู้ศรัทธาไป ฉะนั้นเนี่ยพี่น้อง ไม่ว่าเราจะอยู่ช่วงเวลาใดในชีวิตก็ตามเนี่ย มันคือช่วงเวลาที่สำคัญที่เราเองจะต้องนึกคิด เสมอ ว่าเวลาเหล่านั้นเนี่ย มันคือเวลาที่เราเองจะต้องใช้มันไปอย่างไรล่ะ มันคือเวลาที่เราจะต้องถามตัวของเราว่า เราเนี่ย ให้ความสำคัญกับมันขนาดไหน ถ้าเวลาเนี่ยพี่น้องไม่ได้มีความสำคัญณที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็คงไม่สาบานต่อวันเวลาอย่างมากมายในอัลกุรอานวัดดูฮา ขอสาบานต่อเวลาสายวัลอัศรขอสาบานต่อการเวลาวัลไลขอสาบานต่อกลางคืนวัลฟัจรขอสาบานต่อรุ่งอรุณสิ่งต่างๆเหล่านี้เนี่ยมันชี้เห็นว่าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาต้องการบอกกับบ่าวผู้ศรัทธาของพระองค์ว่าทุกช่วงเวลาในชีวิตมันคือช่วงเวลาที่สำคัญอย่างมาก ชาวอาหรับเนี่ยพี่น้องเขามีคำพูดหนึ่งที่สำคัญอย่างมากให้เราได้รู้ว่าอัลวักตุกัสไซฟิ เขาบอกว่าเวลาเนี่ยมันเปรียบเสมือนกับคมดาบอิลลัมตักตะฮุกอตะอัก หากว่าเราเนี่ยไม่ตัดมันเนี่ยมันก็จะตัดเราทิ้ง หมายถึงว่าถ้าหากวันนี้เนี่ยเราไม่ใช้เวลาให้มันดีมีประโยชน์เนี่ย เวลาเหล่านั้นมันก็จะตัดเราโดยเปล่าประโยชน์ไป วันเวลาที่เราเสียไปในเรื่องราวที่ไม่มีประโยชน์ในดุนยา วันเวลาที่เราเสียไปที่ไม่มีประโยชน์ในอาคิเราะห์เนี่ย เวลาเหล่านั้นที่เราเสียไปอาจจะ1ชั่วโมง2ชั่วโมงต่อวันเนี่ยคนอื่นๆที่เขาใช้เวลาเช่นเดียวกับเรา1ชั่วโมง2ชั่วโมงเนี่ยเขาได้รับความดีงามอีกมากมาย แต่เรากลับไม่ได้รับสิ่งใดเป็นการเพิ่มพูน ยิ่งหนำซ้ำเนี่ยเรากลับได้รับสิ่งที่เป็นความผิดเพิ่มเติมไปด้วยซ้ำพี่น้อง ฉะนั้นเนี่ยพี่น้อง สิ่งสุดท้ายเนี่ยที่อยากจะบอกกับเราทุกคนในคุตบะห์วันนี้เนี่ย คือสิ่งที่เราเองเนี่ย จะต้องนึกคิดเสมอว่าวันนี้เนี่ยวันเวลาที่มันผ่านไปในชีวิตเราและกำลังจะก้าวเข้าสู่วันเวลาต่อไปเนี่ย เราจะต้องพยายามปรับปรุงตัวเองมองดูว่าสิ่งต่างๆที่เราเคยพลาดเนี่ยกลับไปแก้ไขในสิ่งเหล่านั้นในวันข้างหน้าให้มันดีงามมากขึ้นเพราะเราไม่สามารถย้อนกลับไปได้และอีกสิ่งหนึ่งที่สำคัญนอกจากความตั้งใจของเราแล้วเนี่ยพี่น้องคือการขอดุอาต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา เพราะท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยเคยดุอาบทหนึ่งนะพี่น้องว่าอัลลอฮุมะอัศลิฮลี ฟีดีนี อัลลซีฮุวะอิสมะตุอัมรีนบีบอกขออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยทรงปรับปรุงแก้ไขศาสนาในตัวของฉัน ซึ่งศาสนาในตัวของฉันเนี่ยมันคือสิ่งที่จะปกป้องเรื่องราวต่างๆในชีวิตของฉัน แน่นอนวันนี้เราไม่มีทางสำเร็จในการเปลี่ยนแปลงตัวเอง นอกจากว่าเราจะมี หลักการศาสนาที่มันถูกต้องอยู่ในหัวใจของเรา วันนี้เราอยากจะเปลี่ยนแปลงตัวเองอย่างเต็มที่เพียงใดก็ตามถ้าศาสนาในหัวใจของเรามันยังไม่มั่นคงเนี่ย ยากเหลือเกินพี่น้องที่เราจะเปลี่ยนแปลงตัวเอง และนบีกล่าวต่อว่าวะอัศลิฮลีดุนยายัลลตีฟีฮามะอาชีและโปรดแก้ไขปรับปรุงดุนยาของฉันเนี่ยให้มันดีขึ้นด้วยเพราะดุนยาของฉันที่ฉันอยู่เนี่ยมันคือชีวิตหรือว่ามันคือสถานที่ที่ฉันดำรงอยู่ณตอนนี้ วะอาคิรอตีอัลลตีฟีฮามะอาดี และโปรดปรับปรุงเปลี่ยนแปลงอาคิเราะห์ของฉันให้มันดีขึ้นเพราะมันคือที่กลับไปของฉันที่ฉันจะอยู่ตลอดกาล วะญะอัลิลเมาตรอฮะตัลลีมินกุลลิชัรและนบีบอกว่าโปรดทำให้ความตายของฉันเนี่ยมันเป็นการพักผ่อนที่ทำให้ฉันรอดพ้นจากความผิดพลาดต่างๆนี่คือดุอาของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมฉะนั้นในพี่น้องไม่มีสิ่งใด ที่เราตั้งใจอยากจะเปลี่ยนแปลงและเราจะสามารถทำได้สำเร็จนอกจากการที่เราจะขอดุอาต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเพราะทุกอย่างอยู่ภายใต้กำหนดทุกอย่างอยู่ภายใต้สิ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้จดบันทึกไว้ทั้งหมดแล้วบารักัลลอฮุลีวะละกุมฟิลกุรอานินอะซีมวะนะฟะอานีวะอียากุมบิมาฟีฮิมินัลอายาติวัซซิกริลฮะกีมอะกูลุกอลีฮาซาวะอัสตัฆฟิรุลลอฮะลีวะละกุม วะลิซาอิลิลมุสลิมีนมินกุลลิซัมฟัสตัฆฟิรุอินนะฮูกานะฆัฟฟารา